สวัสดีครับ วันนี้พาดูงานแก้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นวีโก้4ประตูจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ
เก็บเงินร้อยซื้อสร้อยเส้นเดียวที่รอ เลี่ยมทองหลวงปู่ขึ้นคอ เพื่อขอพึ่งบารมี หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นดวงเศรษฐี ผู้สาวบ้านนอกคนนี้ บูชามาคำคุ้นใจ ตามรอยเท้า ทุกก้าวที่ปู่ภาคเพียร ธุดงค์เข้าป่ารำเรียน แรมร้างเส้นทางยาวไกล อภิญญาขั้นสูงจากสมเด็จลุนยอดทรงฝั่งซ้าย สำเร็จเวทมนต์ดังใจ คนใดอาศัยใบบุญ หลวงปู่หมุน กลางร่มบุญคุ้ม คนทั่วทินเทระห้า แผ่นดินหนึ่งบ่มีสองครองพุทธคุณ ยามท้อยามสู้อธิษฐานถึงปู่แล้วลูกใจ อุ่น รุ่งเรืองในเรื่องที่ลูกพรหลวงปู่หมุน ช่วยคำคุณให้ ยะจงได้ยะจงมีคำที่ปู่สอนลูกจำขึ้นใจไว้วอน
ก็คันนี้เดิมลูกค้าจะมาเปลี่ยนตู้เป็นตู้ยกเบาะพิง เพราะว่าเดิมลูกค้าใช้เป็นตู้ไฟเบอร์ เหล็กหล่อแม่เหล็ก2ก้อนเนาะแล้วมันตรงนั่งไม่ได้นะนั่งลำบาก ก็เลยจะมาทำเป็นตู้ ยกเบาะพิงสูตรของที่ร้านนะครับ คือไม่เอาแล้วตู้หลังเบาะเนี่ยจะขยับเบาะเนี่ยไม่เอาแล้วก็ ไหนๆจะทำแล้วก็คือ ทำเป็นแบบยกเบาะออกไปเลยนะฮะ แล้วก็ เบื้องต้นลูกค้าก็อยากจะให้ดูระบบแบบว่าระบบสายต่างๆด้วยว่าที่ทำมามันดีไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยว่า ถ้าแก้ทั้งระบบเนี่ยผมขออนุญาตรื้อ หมดเลยนะครับรื้อดูหมดเลยจะไม่ทำก็ได้แต่เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างแล้วก็1 2 3 4 5เนี่ยควรจะทำอะไรก่อนถ้างบมีจำกัดนะครับ ถ้างบเยอะเนี่ย ก็ดูตามรูปนะครับก็คือว่า งานมันไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องสายเนี่ยสายแบตเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยมันเป็นสายทองแดงปลอมนะครับ ส่วน สายลำโพงเนี่ยมันก็ เป็นเกรดธรรมดาเนาะแล้วก็พวก สายสัญญาณมันธรรมดาหมดเลยอ่ะ ก็อันนี้เราก็เลยแนะนำลูกค้านะครับทำที่มันจำเป็นก่อนก็คืออันดับแรกก็คือตัวแปลงสัญญาณจากเครื่องเล่นนะควรจะเปลี่ยน ใหม่ก่อนนะเอาแบบดีๆเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าจำเป็นจะต้องใช้เครื่องเล่นเดิมเพราะลูกค้าใช้แค่บลูทูธไม่ได้ เน้นอะไรอยู่แล้วก็เครื่องเล่นตัวนี้เสียงดีนะก็เปลี่ยนตัวแปลงสัญญาณใหม่ แล้วก็อันที่2ก็เปลี่ยนสายสัญญาณใหม่นะเอาแบบเกรดดีหน่อยเพราะเดิมมันเป็นเหมือนกับ ธรรมดามากเลยนะครับแล้วก็อันที่3เปลี่ยนสายลำโพงนะฮะเปลี่ยนสายลำโพง ส่วนแดมประตูเนี่ยยังไม่ต้องแดมนะครับเอาเท่าที่เราที่มันจำเป็นก่อน อันนี้มันก็เห็นผลแล้ว แล้วก็ส่วนสายแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าเพิ่งทำมานะฮะผมก็เลยบอกว่า ถ้างบมันไม่พอเนี่ยสายแบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนที่หลังสุดเลย คือหมายความว่าใช้ไปอีกสัก ปีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เน้นแบบฟังดังมากนะครับสายมันจะยังไม่เป็นออกซิไดซ์ก็คือยังไม่เป็นขี้เกลือก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าไม่เกินปีเนี่ยมีงบก็ควรจะหาเปลี่ยนนะเอาสายทองแดงแท้เข้าไปใส่ แต่ถ้าเป็นอย่างอันนี้ถ้าเป็นลูกค้าเน้นแบบฟังดังแบบแนววัยรุ่นเลยเขาแบบของเดิมมาในแนวประมาณว่าเบสดังไม่สะใจเนี่ย แบบนั้นต้องเปลี่ยนสายแบตก่อนนะฮะสายแบตจะมีการกระชากไฟที่รุนแรงกว่าก็จะต้องเปลี่ยนในทางนั้นก่อนแต่อันนี้ลูกค้าไม่ได้ฟัง ดังมากนะครับแต่แค่แบบเป็นคนที่ชอบเล่นเครื่องเสียงชอบฟังเพลงนะ สายแบตก็เลยเอาไว้ที่หลังได้นะฮะ ก็ ของเราเนี่ย หลังจากนั้นเราก็มีการ เดินสายต่างๆเนี่ยเดินใหม่หมดเลยแล้วก็ตามที่บอกคือเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเพราะเดิมเนี่ยมันเหมือนไม่เรียบร้อยเลยครับนะมันไม่เหมือนร้านทำอ่ะ แล้วก็ power amp อ่ะมันควรจะต้องเอาสายแบตเตอรี่ไว้ด้านในนะครับด้านนอกเนี่ย ที่มองแบบเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันควรจะเป็นสายสัญญาณซึ่งทำไมต้องทำแบบนี้ที่ร้านผมจะทำเป็นสูตรนี้นะครับ ก็เพื่อว่าเวลาเราใส่เบาะใส่อะไรแล้วเนี่ยเวลาเราจูนเสียงเราก็จูนง่ายแล้วก็อีกอย่างสายไฟที่อยู่ด้านในมันก็จะไม่มีการมาเกี่ยวเผื่อใครเผลอไปเกี่ยวมันจะได้ไม่ช็อตนะฮะ ก็เวลาจูนก็จูนสะดวกนะฮะการนี้ก็คือทำสูตรเราส่วน ชุดฟิวส์หน้ารถเนี่ยเราก็เก็บสายเดินสายให้ใหม่นะก็ใช้ฟิวส์เดิมนี่แหละสายก็เป็นสายเดิมแต่ว่าทำให้มันเรียบร้อยขึ้นนะครับเดิมมันไม่น่าดูเนาะ มันไม่มีผลกับเสียงแล้วมีผลกับทางใจไอ้เรื่องเดินไม่เรียบร้อยเนี่ยนะ <laughs> หน้ารถเนี่ย แต่เรื่องเสียงเนี่ยก็คือสายลำโพงเนี่ยมีผลสายสัญญาณมีผลแล้วก็ตัวแปลงสัญญาณก็มีผลนะ แต่ว่าพอทำเป็นชุดยกเบาะออกนะครับผมบอกลูกค้าล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ คือเบสเนี่ยมันจะล้น เสียงกลางที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ทันแน่นอน เพราะว่าสินค้าที่ลูกค้าใช้อยู่เป็นยี่ห้อเกรดดีก็จริง แต่มันเป็น รุ่นที่มันมีมานานแล้วนะครับ พอทำตู้รุ่นใหม่ๆเข้าไปเนี่ย เรื่องเบสเนี่ยมันก็จะเกินโอเวอร์นะฮะ ฉะนั้นถ้าจะให้มันดังสดใสแบบยุคใหม่ๆก็ควรจะต้องอย่างน้อยก็ต้องเปลี่ยนเสียงกลางประตูคู่หนึ่งนะฮะ เสียงกลางและเสียงแหลมที่ประตูเลยนะฮะ ส่วนชุดเบสเนี่ยรับรองว่าดังแน่นอนนะก็ที่เหลือเราก็ทำตามสูตรของเราแล้วหลังจากเดินระบบเสร็จเนี่ยก็ แดมหลังตู้นะครับแล้วก็ยกตู้ขึ้นใส่ คราวนี้ทำเป็นตู้ทึบนะครับตู้ทึบมีเบาะนุ่มๆให้ตรงพิงส่วนตัวนั่งจะเป็นตัวเดิม ตัวนั่งจะไม่สามารถยกขึ้นมาหยิบเครื่องมือได้แล้วนะครับนะก็จะล็อกตายตัวเลยนะ แต่ก็องศานั่งอะไรเนี่ยมันคล้ายๆเดิมนั่งได้นะ โอเคสนใจงานแก้หรืองานติดตั้งใหม่แบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับมีงบมากงบน้อยก็ ถ้าเป็นงานแก้เนี่ยต้องดูรายละเอียดที่หน้างานอีกทีนะครับ อาจเหมือนคันนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนทุกชิ้นแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นบางชิ้นนะฮะ หรือเปลี่ยนเท่าที่งบมีอันไหนสำคัญก็เปลี่ยนอันนั้นนะครับก็ทำได้หมดเลยครับ ก็สนใจก็ ทักข้อความที่แฟนเพจ Facebook ทิ้งข้อความมาไว้แล้วก็ว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะแต่ถ้าให้สะดวกที่สุดเลยก็คือ โทรศัพท์ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 ช่องทางการติดตามก็จะมีทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับฝากไปกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ